ส่วนสนามข่าวการเมืองเอาไปดูกันหน่อยนะฮะตัวเลขเขาบอกว่ายังไม่นิ่งสำหรับพรรคร่วมรัฐบาลอ้าวจะแปดพรรคเก้าพรรคหรือว่าล่าสุดเนี่ยที่บอกว่ามีแนวโน้มว่าจะได้เสียงจากพรรคชาติพัฒนากล้ามาเติมอีกสองเสียงทำให้เป็นสิบพรรคร่วมรัฐบาลสามร้อยสิบหกเสียงนะฮะมาไล่เรียงกันดูหน่อยฮะว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลขณะนี้มีองค์ประกอบจากพรรคไหนบ้างยืนยันแล้วก็คือพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบสองใช่ไหมพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดพรรคประชาชาติเก้าเสียงพรรคไทยสร้างไทยหกเสียงพรรคเพื่อไทยรวมพลังสองเสียงพรรคเสรีรวมไทยสังคมใหม่เป็นธรรมและพรรคใหม่พรรคละหนึ่งเสียงรวมสามร้อยสิบสี่เสียงแล้วก็มีรายงานด้วยว่าพรรคชาติพัฒนากล้าซึ่งมีว่าที่สสอยู่สองเสียงเนี่ยตอบรับที่จะมาร่วมรัฐบาลแล้วด้วยเช่นกันโดยหากเป็นไปตามนี้จะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลมีทั้งหมดสิบพรรครวมสามร้อยสิบหกเสียงแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก่อนเพราะว่ากระแสข่าวพรรคก้าวไกลเนี่ยที่บอกว่าจะเปิดดีลร่วมมือกับพรรคอื่นหนึ่งในนั้นก็คือพรรคชาติพัฒนากล้าใช่ไหมที่มีการจัดตั้ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
รัฐบาลเนี่ยแต่ว่าหลายคนก็ออกมาเตือนนะออกโรงเลยว่า ไหนบอกว่าพรรคก้าวไกลจะไม่ร่วมกับพรรคฝ่ายเผด็จการ
ค่ะ
อืม
เออก็มีการปรากฏภาพเนี่ยนายกรจาติกวณิชหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าเคยออกไปเป่านกหวีดใช่ไหม
อืม
ร่วมกับเวทีกปปส
ค่ะ
เรียกทหารมายึดอำนาจหรือเปล่าจนเกิดความย้อนแย้งกันเขาบอกว่าเมื่อวานนี้มีกระแสวิจารณ์เยอะเลยใช่ไหมในโลกออนไลน์
เยอะมาก
โอ้โฮ เดือดเลยแหละ ใช้คำว่าเดือดแหละ แต่ไม่ไม่นานแป๊บเดียวติดเทรนด์
ครับ
Twitter อันดับหนึ่งเลยอะ
เออนะแฮชแท็กชาติพัฒนากล้าติดหนึ่งละแล้วก็แฮชแท็กมีกรไม่มีกู
อืม
อืม
นี่จนพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยชาวเน็ตส่วนใหญ่เขาบอกให้เขาบอกว่าอยากจะให้พรรคพรรคก้าวไกลเนี่ยพิจารณาในการร่วมมือกับพรรคชาติพัฒนาพัฒนากล้าใหม่อีกครั้งเนื่องจากทางพรรคเนี่ยเคยระบุว่าจะไม่จับมือกับทุกพรรคการเมืองที่สืบทอดอำนาจเผด็จการนั่นเองใช่ไหม
ใช่คือไม่ใช่แค่ใน Twitter นะ ก็น่าจะมีการส่งเสียงไปถึงตัวแทนว่าที่สสแต่ละเขตด้วยเพราะว่า
ถูกต้อง
ว่าที่สสแต่ละเขตเองก็เหมือนมีการมาโพสต์ข้อความเหมือนกันสื่อสารไปถึงพรรคเหมือนกัน
โอ้เยอะเหมือนกัน ใช่แล้วก็มีการโพสต์ข้อความหรือว่ารีทวิตข้อความของพรรคก้าวไกลด้วยเหมือนกันนะฮะเรื่องนี้เขาบอกว่าร้อนถึงพรรคก้าวไกลอยู่นิ่งไม่ได้ต้องออกมาแถลงการขอโทษผ่านทางทวิตเตอร์ของพรรคก่อนที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลรีทวิตข้อความต่อนะฮะมีใจความว่าสืบเนื่องจากกรณีที่พรรคก้าวไกลได้เจรจากับพรรคชาติพัฒนากล้าเพื่อตกลงโหวตให้กับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เข้าร่วมรัฐบาลกรณีดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดกระแสวิจารณ์อย่างกว้างขวางจากประชาชนเจ้าหน้าที่พรรคคณะทำงานจังหวัดและสมาชิกพรรคส่วนใหญ่เนี่ยมีความเห็นตรงกันว่าไม่สามารถยอมรับการเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคชาติพัฒนากล้าได้ นอกจากนี้ในที่ประชุมเนี่ยในที่ประชุมร่วมของว่าที่ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลก็มีมติสอดคล้องกับประชาชนว่าไม่สามารถยอมรับได้เช่นกันด้วยเหตุนี้กรรมการบริหารพรรคจึงน้อมรับมติดังกล่าวมาปฏิบัติเราจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคชาติพัฒนากล้าแล้วก็จะเดินหน้าพูดคุยและทำความเข้าใจเพื่อขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาเพื่อให้ได้เสียงพอในการโหวตนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุดโดยพรรคก้าวไกลเนี่ยขอน้อมรับคำวิจารณ์ทั้งหมดกราบขออภัยประชาชนที่ทำให้ทุกคนผิดหวังพรรคก้าวไกลยืนยันว่าการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลเนี่ยจะทำบนพื้นฐานจุดยืนทางการเมือง
อืม
นโยบายหลักของพรรคตามที่ได้เคยหาเสียงไว้รวมถึงขอโทษด้วยขอโทษพรรคชาติพัฒนากล้าที่ต้องยุติการเจรจาครั้งนี้และช่วงสุดท้ายเนี่ยยังได้ขอบคุณพี่น้องประชาชนเจ้าหน้าที่พรรคแล้วก็ว่าที่ผู้แทนราษฎรก้าวไกลทุกคนที่เคยตรวจสอบท้วงติงการทำงานของผู้บริหารพรรคเพื่อให้พรรคเนี่ยยืนหยัดในจุดยืนอุดมการณ์เดิมอย่างมั่นคงแล้วก็มีข้อความด้วยตอนท้ายๆเห็นไหม
ค่ะ
อืม
พรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค
ประชาชนใหญ่กว่าพรรค
อืม ก็คือเขาอยากจะเน้นย้ำว่าเขาฟังเสียงประชาชนเสมอนะคะ
อ่าแล้วก็คำนี้อย่างที่บอกเนี่ยพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคเนี่ยโอ้โหคุณพิธานี่เขาไป
อืม
repost เลยใช่ไหม
ใช
ค่ะ
่
ในทวิตเตอร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกฮะเขาบอกว่าถ้าจะได้พรรคร่วมรัฐบาลสามร้อยสิบสี่หรือสิบหกเสียงอะไรเนี่ยทั้งฝ่าด่านเลือกนายกรัฐมนตรีสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงให้ได้เขาบอกว่ามันยังขาดอีกตั้งหกสิบกว่าเสียงอ่ะใช่ไหม
สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงใช่แต่ว่าเรามีสามหนึ่งหกไงจินี่
อืม ค่ะ
อ่า
อ่าสามหนึ่งหกถ้าตัดล่าสุดนะถ้าตัดชาติพัฒนากล้าออกเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะมีประมาณทักสามหนึ่งสี่เองแหละ
สามหนึ่งสี่
อืม
อ่าสามหนึ่งสี่ถ้าอยากจะได้สามเจ็ดหกมันขาดอีกเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่
อืมแต่ว่าก็มี
อ่า
สวบางท่านที่ออกมาชิดเอ่อเหมือนกับโพสต์ว่าจะสนับสนุนคุณพิธาใช่ไหมคะ
ใช่ก็มีอยู่เหมือนกันทำให้ตอนนี้เขาบอกว่าอาจจะขาดอีกประมาณสักสี่สิบสี่เสียง
อืม
อืม
อ้าวส่วนอีกประเด็นที่จับตากันเยอะโอ้โหอันนี้เขาถือว่าเป็นสายล่อฟ้าเหมือนกันนะการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองตกลงจะอยู่ใน
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ร่วมรัฐบาลหรือเปล่าเนี่ยคำตอบก็คือณขณะนี้ณขณะนี้นะขีดเส้นไว้ว่าณขณะนี้
อืม
มีคำยืนยันจากหลายพรรคว่าไม่น่าจะอยู่ใน เอ็ม โอ ยู เพราะว่าเป็นประเด็นร้อนแล้วก็อ่อนไหวเกินไปจึงต้องการลดกระแสกดดันเพื่อให้มีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีอุปสรรคน้อยที่สุดอ่าเรื่องนี้เองฮะทางคุณคุณไอติมอ่ะคุณพ
ค่ะ
คุณพริศ
ริช วัชรวัชรศิลป์ผู้จัดการการสื่อสารและก็การรณรงค์นโยบายของพรรคก้าวไกลระบุชัดเจนนะฮะว่าการผลักดันแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจะดำเนินการผ่านสภาผู้แทนราษฎรด้วยเสียงสสของพรรคก้าวไกลโดยจะไม่มีการบรรจุเรื่องดังกล่าวไว้ใน เอ็ม โอ ยู ของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับจากเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาดูปัญหาเรื่องของกฎหมายที่คุณพิชาคุณพิธาเนี่ยต้องต้องผ่านให้ได้
อืม
เนี่ยกรณีคนนี้ฮะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะยื่นร้องต่อกกตให้ตรวจสอบคุณสมบัติต้องห้ามจากกรณีการถือหุ้น ไอ ที วี หรือไม่ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของกกตนะฮะมีรายงานว่ากกตเนี่ยมีการพิจารณาข้อกฎหมายแล้วก็เห็นว่าตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส สอง พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หกสิบเอ็ด กำหนดเฉพาะก่อนวันเลือกตั้งเท่านั้นที่หากกกต.เห็นว่าผู้สมัครของพรรคการเมืองใดไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือว่ามีลักษณะต้องห้ามมีให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งให้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาให้ถอนชื่อผู้นั้นออกจากประกาศรายชื่อผู้สมัครแต่ว่าขณะนี้เป็นช่วงหลังวันเลือกตั้งกฎหมายเนี่ยไม่ได้เปิดช่องให้กกต.ดำเนินการส่งเรื่องนี้ไปให้ศาลใดพิจารณาหากดำเนินการสืบสวนสอบสวนเรื่องดังกล่าวแล้วเสร็จขณะที่รัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคท้ายบัญญัติไว้ว่ากรณีกกต.เห็นว่าสมาชิกภาพของสสหรือสมาชิกวุฒิสภาคนใดคนหนึ่งมีเหตุสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก เนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด ให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยได้ด้วยดังนั้นช่องทางที่กกต.จะดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยหากมีมติว่านายพิธามีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครสสได้จะต้องหลังกกต.ประกาศรับรองคุณพิธาเป็นสสนู่นแหละอ่าแล้วถ้าหากเป็นไปตามนี้ขั้นตอนมันก็จะเหมือนกับคล้ายๆกรณีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
อืมค่ะเอาคุณผู้ชมไปดูในภาพรวมภาคเศรษฐกิจกันบ้างนะคะสำหรับดัชนีตลาดหุ้นไทยหลังเลือกตั้งโอ้โหนักลงทุนบอกแดงเถือดเลย
หรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าปรับลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างเมื่อวานนี้ใช่ไหมวันศุกร์ปิดตลาดแต่ระดับที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบเกือบสองปีอะค่ะตลาดหุ้นเนี่ยได้รับแรงกดดันจากปัจจัยการเมืองในประเทศนะก็เลยทำให้นักลงทุนต่างชาติเขาเทขายหุ้นค่ะหลังเลือกตั้งก็ขายไปแล้วเกือบหมื่นล้านบาทเลยสำหรับนักลงทุนต่างชาติอย่างโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าและค้าปลีกเนี่ยก็มีการเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะเนื่องจากถูกมองว่าจะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายหาเสียงของพรรคก้าวไกลที่ไม่เอื้อในทุนผูกขาดประกอบกับนักลงทุนเขาก็ขายหุ้นออกเพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็เดี๋ยวรอดูความชัดเจนของ เอ็ม โอ ยู ในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยที่จะเปิดเผยออกมาในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เพราะฉะนั้นนักลงทุนช่วงนี้ก็ใจแข็งนิดนึงนะ
ครับ
ค่ะ
เออนะคะเดี๋ยวรอให้รัฐบาลจัดตั้งเรียบร้อยอะไรๆก็น่าจะดีขึ้น
ก็อยากจะให้จัดตั้งรัฐบาลเร็วๆแหละ
อืม
อืม
รัฐบาลถ้ามีเสถียรภาพเรื่องของเศรษฐกิจมันก็คงจะดีขึ้นนะเนาะ
นะคะ เพราะว่ามันส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็การที่ต่างชาติเขาก็มองเข้ามาว่าเอ๊ะการเลือกตั้งของเราเนี่ยมันจะชัดเจนแค่ไหนอ่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องของหน่วยเลือกตั้งที่สิบนะคะเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดนครปฐมที่วันเลือกตั้งที่ผ่านมา สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยมันเกิดฝนตกหนัก
โอ้โห
ลมพัดแรงแล้วเนี่ยดูสิคะสภาพปรำที่เลือกตั้งล้มได้รับความเสียหายนะแล้วก็วันที่เลือกตั้ง
โอ้
สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยก็มีคนมาเลือกตั้งกันแต่ทีนี้ด้วยความที่คือสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย
อ่า
พอ ปรำที่เลือกตั้งมาเสียหายแบบนี้ ทางกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าประกาศงดลงคะแนนนะคะ ทีนี้ก็เลยทำให้มีประชาชนบางส่วนเนี่ยไม่สามารถใช้สิทธิเลือกตั้งได้ ทางนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกตก็เลยมีการออกคำสั่งให้ลงคะแนนเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในหน่วยดังกล่าวใหม่นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ
ก็คือวันพรุ่งนี้ตรวจสอบรายชื่อกันหน่อยบางคนไปเลือกแล้วไงอาจจะช่วงก่อนที่ยังไม่เกิดฝนตกขึ้นนะคะยังไงก็เช็คกันหน่อยว่าของเราหน่วยนี้หรือเปล่าจะได้ไปทำหน้าที่ใหม่นะคะ
อืม ค่ะ อืม